สวัสดีค่ะ วันนี้มี ตัวนี้เลยสำหรับคนที่หัวล้าน ผมร่วงมากจนท่อตันนะคะ ล้านมา 30 ปีก็ขึ้นค่ะ
มาแวะในชุดนี้เนาะสวยมากด้านหลังก็คือปรับได้
เราจะมีเป็นแชมพูนะคะ สระ แล้วก็นวด
นะคะสวยจริงๆนะคะใครที่อยากได้ชุดดีไซน์ไม่ได้เฉพาะชุดราตรีนะชุดทำงานก็ได้เหมือนกัน
สระบ่อยผมดำสระซ้ำผมดกสระแล้วก็นวดเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรเร่งให้ผมยาวเร็วแล้วก็งอกใหม่เป็นสูตรเข้มข้นเอ็กซ์ตร้านะคะ 14 วันผมก็จะขึ้น
นี่ด้านข้างทันสมัยมากๆนี่ นะคะเป็นผ้าใส่สบายนะคะสวยๆแบบนี้นี่ลองดูก่อนได้เลยนะคะ
บริเวณที่มีปัญหาสระแล้วก็นวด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 ให้ทั่วทั่วทั่วหมักไว้ค่ะ
คุณได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ
ก่อนที่จะออกจากห้องน้ำสามารถสระได้เช้าเย็นนะคะหนังหัวไม่แห้ง
นะคะ สามารถแวะมาสอบถามได้เลยนะคะ คุณได้เห็นเขาใส่สูท
ยิ่งเห็นผลไวอันนี้สูตรสำหรับคนหัวล้าน
ใส่สูทเนาะ ดีไซน์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็น
ผมร่วงรุนแรง อันนี้เลย 2 อาทิตย์ผมจะขึ้น
ลายแบบนี้ก็ได้ นะคะ ให้เขาช่วยออกแบบดีไซน์
นะคะแล้วก็ป้องกันผมหงอกก็คือหยุดผมหงอกบล็อกผมขาว
นี่
นะมันวิตามินของเราเนี่ยมันจะซึมสู่รากผม
อันนี้เมื่อวานเรามีแบบนะคะ
แล้วก็มันจะไปสร้างเม็ดสีที่ผมขาวเพราะว่าเม็ดสีมันเสื่อมสระแล้วก็นวดธรรมดาเนี่ยค่ะหยุดผมร่วงปลูกผมใหม่แก้ผมหงอกอยู่ในตัวเดียว
ก็คือตัวนี้จะเป็นผ้า ฝ้ายสีครีมแล้วก็จะมาใส่ลวดลาย
ผมขาวหลุดไปผมงอกใหม่เป็นผมดำแม้วัย 80 ปีนี่คือความเป็นนวัตกรรมของแชมพูนางฟ้า
เนาะทำให้ดูวัยรุ่นหน่อยนะคะแล้วก็ใครที่อาจจะกังวลว่าถ้าเป็นลายผ้าไปทั้งตัว
เป็นสินค้าโครงการทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
จะตายเลยไหม
สินค้าเกษตรแปรรูป
เราก็ทำวิธีการเอาผ้าพื้นก็มาใส่
2 ปีซ้อน